พบกันในช่วงนี้นะคะมาถืออีโต้กันมาหรือยัง
ครับ
ถือมายังคะ
อีโต้นี่รับหรือยังฮะต้องรับด้วยนะฮะเดี๋ยวมันจะคมไม่พอนะฮะ
ตอนนี้ปาคนหน้าบ้านแล้วนะคะปาคนข้างบ้านอะไรอย่างนี้อ่ะในช่วงนี้เนี่ยเราจะมีภาพแบบมาให้ได้ติดตามกัน
อืม เนาะสวยงาม
บางคนแบบว่าอาจจะเอ๊ะอย่างที่อาจารย์บอกว่า มันมีของสิ่งสิ่งหนึ่งแต่เราอยากจะเห็นว่าถ้ามันผ่ากลางมามันจะเป็นยังไงอย่างแบบ
อ่า
เครื่องกลทีวีอย่างที่อย่างที่บอกเนาะก็อยากจะรู้ว่าเออข้างในมันเป็นยังไง
อืม ถ้าเรามีดมีมีดคมๆเนี่ยเราผ่าตู้เย็นออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม แบบผ่าหัวใจหลอกมาดู
อะไรอย่างนี้จะเป็นยังไงแต่ถ้าในฐานะที่เป็นสถาปนิกนี่เราชินกับเรื่องนี้เหมือนกันนะน้องมีน
ค่ะ อ๋อเหรอ
เวลาเราเขียนแบบอะไรต่างๆนี้นะผู้ชมฮะนอกจากเวลาที่เราทำแปลนนะฮะทำตัวรูปด้านสวยๆงามๆแล้วมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า section หรือภาพตัดขวางก็คือเหมือนเวลาเรามีตึกมีบ้านเนี่ยแล้วเราก็มีอีโต้เนี่ยผ่าตรงกลางเลย
อืม ค่ะ อ
แล้วเราก็ดูว่าเอ๊ะมันเห็นอะไรบ้างอะไรตรงนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เอาไว้ดูพวกระดับการเชื่อมโยงของพื้นที่ของสเปซต่างๆเหล่านี้แล้วก็พวกเรื่องราวของพวกวัสดุประดับตกแต่งต่างๆภายในอาคารนั่นเอง
ืม ค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
แต่
ไปดูเลยค่ะ
ผ่ากันเลยดีกว่านะฮะ
นี่อะไรเอ่ย กล้องเลนส์
นี่นะฮะนี่คือกล้องไลค่าเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นกล้องที่มีราคาแพงแล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำที่มีคนนิยมทั่วโลกเลยเวลาเราผ่ากล้องไลค่า
อืม
หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ
ข้างในก็เป็นแค่เนี้ยเหรอคะไม่ได้มีอะไร ชั้นชั้น
หลายหมื่นนะอันนี้ หลายหมื่นนะ
ชั้นชั้นน่ะไม่ได้มีอะไรอ่ะ
หลายหมื่นนะ ไม่มีอะไรนะแต่หลายหมื่นนะฮะอันนี้
เออ
นะฮะคืออันนี้เป็นภาพที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเพราะว่าผมเชื่อว่าท่านใดมีกล้องไลค่าแบบนี้อยู่
ก็คงจะไม่กล้าผ่า
แน่นอนหรือกล้าไม่รู้นะฮะอันนี้
เออ
เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เห็นนะฮะมันก็จะเห็นเป็นตัวองค์ประกอบต่างๆที่มัน
มีเลนส์อยู่ข้างในซ้อนกันอยู่เนาะ
ซ้อนๆกันอยู่นะครับที่มันหมุนไปหมุนมาปรับเข้าปรับยาวอะไรต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็จะเห็นไอ้ตัวที่เป็นตัวเลนส์ของมันด้วยที่เป็นกระจกนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เป็นไงสวยไหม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 
ก็โอเคอะค่ะ
อยากผ่าไหมฮะน้องมีน
ไม่อยากค่ะ
ทุกอย่างนะเสียดายเงินใช่ไหม
อย่าเลยดีกว่านะฮะ
อืมงั้นเราไปผ่าอะไรกันต่อดีกว่านะฮะนี่
นี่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 อะไรคะ
นี่คือเรือขุดแร่
โอ้คือมันจมอยู่ข้างใต้ทะเลหรือว่ายังใช้ได้อยู่จริง
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วก็จะเขาอาจจะยกไปทิ้งก็ได้นะก็เลยต้องมาตัดให้มันเป็นแผ่นๆอืม
ๆอ๋อ
นี่นะฮะเวลาเราเรือพวกเรือต่างๆนี้ที่เราเห็นกันนะฮะเรือลำใหญ่ๆเนี่ยก็ตัดออกมาเนี่ย มีแค่นี้
อืมไม่แค่นี้นะใหญ่นะ
นะ ใหญ่เหมือนกันนะฮะใหญ่เหมือนกันก็เห็นภาพ
อืม
ให้เห็นอยู่เลยนะฮะว่ามันมีประกอบด้วยฟังก์ชันการใช้งานอะไรบ้างมีห้องต่างๆอะไรอยู่มากมายนะฮะแล้วก็จะได้เห็นเลยว่าความหนาของเหล็กที่ประกอบขึ้นมาเนี่ยมันหนามากน้อยแค่ไหนยังไงนะฮะนี่ก็
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่แล้ว
คือผมอาจจะ เห็นภาพนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ผมว่าเชื่อว่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมนี้อาจจะ ดูแล้ว
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็จะเคยชินอยู่แล้วอย่างที่บอกนะเวลาเราออกแบบอะไรพวกนี้เราก็จะมีการทำพวก
อืม
section หรือภาพตัดขวางของพวกตึกรามบ้านช่องของเราอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม ไปดูแบบโหดๆกันบ้างดีกว่าค่ะอาจารย์
อืม
ยี่
นี่
เลือดสดๆอ่ะ
ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์นะฮะนี่คือภาพตัดขวางของหัวใจมนุษย์
เอาออกมาพิสูจน์ โอ้โหในหัวใจไหนคะห้องที่หนึ่งห้องที่สองหนึ่งสองสามสี่
สี่ห้องหัวใจนะฮะ ก็อาจจะประมาณนั้นนะฮะ
อาจารย์สยองอ่ะ
แต่ผมดูแล้วก็คล้ายๆกับพวกเสี่ยงจีหมูเหมือนกันนะฮะ
โอ้โหอยากกินเลยใช่ไหมคะหิวเลยต้มเลือดหมู
นะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะหัวใจของเราก็ที่เขาบอกเนี่ยหัวใจมันก็เป็นแค่ก้อนเนื้อก้อนนึงอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ อืมอาจารย์เหมือนเนื้อหมูเลยเนาะเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะไปดูอันต่อไปกันดีกว่านะคะ
อืม นี่กุญแจ
โอ้
นี่นะฮะโอ้โหนี่อันนี้เป็นภาพที่ไม่หาหาดูยากเลยนะฮะถ้าเราผ่าไอ้ตัวที่เป็นตัวล็อกประตูออกมาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้จะเห็นเลยนะฮะว่าไอ้ตัว
มันจะมีแง่งขึ้นมารองรับเนาะ
อ่าไอ้ตัว นะฮะตัวซี่ต่างๆของตัวกุญแจเนี่ยมันไปทำให้เกิดการคลายล็อกอะไรกันยังไงโอ้นี่น่าสนใจมากเลยนะฮะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ อ่ะไปดูกันต่อเลยนะคะอันนี้แอบโหดอ่ะ
โหดอีกแล้วเหรอฮะ เป็นภาพ
ตัดขนแกะ
ตัดขวางของแกะนะฮะ
เออตัดแค่ครึ่งเดียว
นะฮะเราก็ให้เห็นเลยนะฮะว่าถ้าแกะมันถูกผ่าขวางเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่ยังดีนะที่ไม่ให้เห็นเป็นตับไตไส้พุงของมันนะฮะ
เออวันนี้เขาให้ดูแค่ขนมันค่ะ
ให้ขนของมันโอ้แต่ดูนะฮะแต่ท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะฮะว่าขนมันเนี่ย
แน่นมาก
หนาหนามากเลยอ่ะ
โอ้
นี่หนาเป็นผมว่า เป็นสิบยี่สิบเซนเลยนะฮะเมื่อเทียบกับตัวมันนะฮะ
เนาะ แน่นมากแน่นมาก
อืม
ค่ะ จากขนแกะค่ะไปดูรถกันบ้างดีกว่านะคะ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นภาพในจินตนาการที่หลายคนก็อยากจะคิดเหมือนกันนะฮะว่า
ค่ะ
ถ้าเอามีดอิโต้มาผ่ารถเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงก็
นี่ผ่านี่นี่
หน้าตาเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละฮะ
นี่ผ่า Range Rover เหรอ
ผ่าและโลเวอร์ให้ดูกันเลย
ผ่าแพงไปไหมคะ
ผ่าและโลเวอร์ให้ดูกันเลยนะฮะเราจะไปผ่าพวกรถญี่ปุ่นธรรมดาธรรมดาเลยไม่ได้ต้องเอาของแพงให้ดูเลย
โอ
หน้าตากันเป็นแบบนี้เลยนะฮะผ่าออกมาแล้วเนี่ยนะฮะตอนเด็กๆนี่สมัยผมก็สมัยผมเล่นเด็กๆก็เคยเอามีดมาผ่าพวกของเล่นพวกนี้เหมือนกัน
้ ค่ะ โอ้ยจริงเหรอคะ
จริง
เฮ้ยเล่นโหดอะอาจารย์
ไม่เอาเราอยากไม่ใช่มันเป็นมันไม่ได้เป็นเรื่องของความโหดนะท่านผู้ชมน้องมีนกล่าวหาผมมันเป็นเรื่องของการที่เราจะอยากจะดูศึกษาสรีระ
<laughs> อ๋อ
อวัยวะต่างๆกลไกต่างๆของมันว่าเป็นยังไงนี่เด็กผู้ชายเขาเล่นกันอย่างนี้
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เด็กผู้หญิงก็เล่นน้ำหอมไป
ไม่ไม่เล่น ไม่เล่นน้ำหอมนะอ่ะไปดูเครื่องซีร็อกซ์กันบ้างดีกว่า
โอ้ยนี่เห็นไหมฮะไอ้เครื่องไอ้ตัวหมึกหลอดที่ท่านผู้ชมเห็นในเวลาซื้อไปใส่เนี่ยพอผ่าแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
เนาะก็แค่เสียบเข้าไปอย่างนี้เองแต่กลไกเยอะมากนะคะแบบการที่จะทำให้กระดาษออกมาหนึ่งแผ่น
เอ อ อืมนะมันมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆมาก่มายอยู่เลยนะฮะโอ้โหแต่จริงๆนะไอ้ภาพนี้พอถ้าสมมุติเราผ่าไปได้นะแล้วเราสามารถเห็นการทำงานของมันจริงๆได้นะมันจะยิ่งเลิศเลยนะอืมเห็นว่ามัน
อืม ใช ค่ะ เจ๋งเนาะ อืม
ทำงานกันยังไงนะมีฉายปุ๊บขึ้นมามันทำให้เกิดภาพเกิดการก๊อปปี้ขึ้นยังไงฝีกระดาษกันยังไงนะฮะ
ค่ะ อ่ะ ไปดูภาพต่อไปค่ะ อะไรอ่ะ ที่ตัดเล็บ ไม่ใช่ อะไรอ่ะอาจารย์
หน้าตาแบบนี้คุ้นๆไหมฮะ
ระเบิด ระเบิด อะไรอ่ะ
คล้ายๆระเบิดเหมือนกันนะ จริงมันทำเป็นรูประเบิดนะฮะมันทำเป็นรูประเบิด
เนาะ เออแต่ก็ไม่รู้อะไร
กลไกของระเบิด
อ่ะ ข้ามแล้วกัน
อืม
อันต่อไปค่ะ อันนี้อาจารย์ชอบนะคะ
ใช่ฮะ
ลูกกอล์ฟค่ะ
ลูกกอล์ฟหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองนะฮะซึ่งก็มันทำมาจากวัสดุผสมหลายอย่างเยอะแยะมากมายนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย ทำกันไปถึงห้าชั้นก็มี
โอ้
เทคโนโลยีขั้นสูงสุดนะฮะแต่อันนี้ก็น่าจะประมาณสองชั้นเป็นลูกธรรมดาน้องมีนอันนี้เป็นลูกแบบราคา
ค่ะ อืม
ราคาแบบราคาแบบพื้นๆลูกกอล์ฟราคาคือ
อืม จับต้องได้
คือลูกกอล์ฟเนี่ยจะถูกจะแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนชั้น
อ๋อ
แล้วคุณภาพดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนชั้น
อื
ยิ่งชั้นเยอะๆพวกนี้จะยิ่งราคาแพงและคุณภาพดีให้ประสิทธิภาพในการควบคุมลูกอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
ม อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ผมก็เคยเห็นนะพวกนักวิเคราะห์พวก เป็นพวกคอลัมนิสต์ในนิตยสารกอล์ฟบ้านเราเนี่ยก็แกก็เอามีดเนี่ยมาผ่าให้ดูเลย
ค่ะ อืม
ว่าหน้าตาของลูกกอล์ฟเหล่านี้เป็นยังไงนะครับ
อุ๊ยเจ๋งอ่ะ ค่ะ อ่ะ ไปดูกันต่อเลยดีกว่านะคะ Cans of Soup ค่ะ
นี่ถ้าเราจะผ่ากระป๋องซุปหน้าตาจะเป็นแบบนี้
ก็โอเคนะคะ ก็น่ากินดี หนูชอบ
<laughs> น่ากินดี
น่ากิน
น่ากินเหรอฮะดูมันน่ากินจริงเหรอฮะ
น่ากินค่ะ หนูชอบ
อืม
จากกระป๋องซุปนะคะ ไปดู Lego Love Boat ค่ะ
โอ้นี่ไงบอกแล้วนี่คือภาพ section ของตัว Love Boat หรือว่าเรือรักเรือสำราญนะเราก็จะได้เห็นว่า
ค่ะ อืม
มันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างมีห้องอยู่กี่ห้องมีการใช้งานมีการทำงานของคนที่เกี่ยวข้องอะไรยังไงตรงนี้มันเป็นการ
อืม ค่ะ
study อย่างหนึ่งนะฮะในเรื่องของการดูพวกภาพตัดขวางหรือ section เหล่านี้นะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ ไปดูภาพสุดท้ายของวันนี้กันนะคะ
Pepper mill นั่นเองหรือขวดพริกไทยหมุนหมุนขยับขยับแล้วพริกไทยก็ร่วงออกมา
แต่นี่ใหญ่ไปไหมอ่ะ
ขวดมันก็ใหญ่นะ
ขวดเล็กๆก็พอ
ที่เขามีหมุนหมุนหมุนบิดบิดไงตรงนี้ไงนะฮะก็เราจะได้เห็นการทำงานของมันนะฮะว่า
อืม ค่ะ
ทำไมเราหมุนหมุนบิดบิด ขยับสองสามทีแล้วไอตัวพริกไทยเหล่านี้มันร่วงหล่นลงมาได้อย่างไรนะครับ
อืม ใช่แล้
นี
ว อ่า
่
ครบถ้วนเลยนะคะ วันนี้ภาพตัดครึ่งของเรานั่นเองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูว่าข้างในมันมีอะไร ลองดูแล้วกัน
เตรียมอีโต้คมๆไว้นะฮะ
ลองดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ขอไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับพบกันช่วงสุดท้ายจ้า